เฮ้ย มันใช่คนเหรอ อ่า
นี่คือข้าวฟรีนะฮะที่เรากำลังทำ นะฮะนี่คือเบอร์เกอร์นะฮะตามด้วยผัก แค่แค่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พบกับรายการ
พี่กระเด๋อครับผม
พีคกะเด๋อ channel เหมือนเดิมนะคะ
วันนี้เรามาทำอะไร
วันนี้เราก็ถือโอกาสมา คือเราอยากมากินข้าวนอกบ้านแล้วเราก็มาเออ
ใช่
มาเขาเรียกว่ามาบุกกองถ่ายพี่เล็กพันคนนะคะคือใช
ใช่นะฮะเป็นกองถ่ายเล็กๆนะฮะเป็นกองถ่ายที่ว่ามากันไม่
่ รู้ได้ไงว่าเล็ก
ฮะ
รู้ได้ไง
ก็นับคนแล้วเมื่อกี้มันมีประมาณสองคน
เอาสองคนเขาอาจจะใจใหญ่ก็ได้ก็
เพอๆเราดิเป็นคนถ่ายให้
เอาแบบ professional มาก็ได้นะคะ
<laughs> เอ อนะฮะ
ก็วันนี้พวกเราสองคนก็ถือโอกาสนะคะ มาทำลาบหมูจานยักษ์
จานยักษ์นะฮะ
ทำไมต้องจานยักษ์
เพราะว่าทำไมต้องจานยักษ์ขึ้นชื่อว่าพี่กระเด๋อ
ใช่ ไม่มีอะไรธรรมดา มาอ่าทำให้พี่ๆเขาทาน
ใช่เพราะว่ามันมันมันถือว่าหลายคน
ใช
นะฮะตรงตรงกองถ่ายประมาณห้าหกคนก็เลยอยากทำ
่ อ่า
ลาบหมูแบบจานยักษ์ๆเลย
ยักษ์ยักษ์เลย
แล้วก็อยากจะถามว่ามันอร่อยไหม
ได
เราทำเมนูเนี้ยมันจะรสชาติเป็นยังไงเราเคยแต่ทำแบบจานเท่านี้
้ อ่า อืม เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว
อ่า
ตอนนี้เข้าใจแล้ว
แต่ตอนนี้เราทำแบบจานใหญ่ๆเลยนะฮะอร่อยไม่อร่อยก็ต้องกินนะฮะนี่นะอุปกรณ์เราก็เตรียมมาเลย
อ้าว แน่ อุปกรณ์เราเตรียมมาพร้อม พริกข่าตะไคร้ผงใบมะกรูดมีหมด
อ่าแล้วก็หมูนะฮะหมูก็ซื้อมาจากร้านร้านหนึ่งนะครับนี่
อ่าร้านละหนึ่งนี
นะฮะ
่โอเค
วันนี้เราจะมาทำลาบหมูยักษ์
โอเคทุกคนเดี๋ยวราบหมูยักษ์ราบหมูยักษ์ลาบหมูยักษ์ของพวกเราสองคนจะเป็นยังไง
เออ
เดี๋ยวรอติดตามกันเลย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูอ่าสถานที่ถ่ายทำเพลงก่อนนะฮะเดี๋ยวเราไปอนอัวในกองถ่าย
โอเค ได้ ขออนุญาตไปโอนอัวเขาก่อน
ใช่นะฮะไปเลย
บาย
หิวข้าวไหมครับ
โอ้หิวข้าวแห้งครับบ่ไหวดอก
ยังไม่ได้กินข้าวเหรอฮะ
มันได้กินข้าวอยู่งานซอยมันก็เป็นจังซี่วะ
ไอตอนนั่งรถมาไอตากล้องบ่นหิวข้าว
โอ้
ถ้ามีมีดนี่เสียบกันตายแล้วโมโหหิว้
โอ แต่ก็ไม่มีอะไรให้เขากินเหมือนเดิม
ตา ก็ไม่มีเขาบอกว่าอดทนก่อน
อ๋อ ตรงที่เขาถ่าย เอ็ม วี เราจะไปสับไปหั่นอยู่ตรงนั้นเลย
ตรงนั้นเลยเหรอ
เออตรงนั้นเลยนะ
มันจะดีเหรอ
แสงกำลังสวยมามา ไปเลยครับ ทำยังไงก็ได้ฮะมันเป็นบ้านเรา
เอาขอสำคัญไม่แกปเปอร์พิก
หิวหิวหิว
ขอสัมภาษณ์ขอสัมภาษณ์น้องกระต่ายได้ไหมฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
นี่นะ
คุณมีความรู้สึกยังไงครับที่บุกชายคนนี้มาบุกบ้านคุณ
รู้สึกดีใจมากครับ
<laughs>
A few moments later.
ตอนนี้กำลังทำอะไรคะไป
กำลังล้างผักนะครับนี่นะเฮ้ยไม่ไม่ไม่ ลูกชาย
อืม
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
อ่า ลูกรักไปอย่ามายุ่งกับผักพ่อ
<laughs>
ไปก่อนไป
ไปเลย ไปเลย ไปเลย
ก๋วยเตี๋ยวไม่เอาลูก นี่คือสมาชิกที่จะเข้าช่องเราในอนาคตอาจจะเป็นพีคกระเดือกระเตี๋ยว
<laughs> ก๋วยเตี๋ยว
<laughs> นะฮะนี่คือก๋วยเตี๋ยวนะครับเดี๋ยวขออนุญาตล้างผักก่อนนะครับ เราก็หั่นทิ้งใส่ในนี้เลยรากผักนะครับ ก็มันก็จะเป็นปุ๋ยนะครับ ทำไมมาล้างตรงนี้นะครับน้ำที่มันล้นออกไปหรือมันไหลออกไปมันก็จะลงแปลงผัก
Two thousand years later.
เอาละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ในกระบวนการการลวกน้องหมูน้องพริกน้องพริกนะคะ ตอนนี้ก็จะค่อยเอาไปปรุงนะคะแล้วแม่บอกว่าให้ลวกไปทีละน้อยนะคะ อันนี้คือน้อยของเรานะคะ ก็น่าจะสองรอบพอดีแล้วก็
อ่า
จะลวกน้องหมูให้แบบว่าเขาเรียกว่าลวน
อ่า
ภาษาบ้านเราเรียกว่ารวนหมูนะคะ การรวนหมูก็จะทำให้น้องหมูเนี่ยสุกก่อนพอเราสุกก็เราก็จะไปปรุงรสตามใจชอบของเราได้เลยนะคะ ทีเนี้ยพอเราทำปริมาณเยอะๆเราก็ต้องลวกลวกสองรอบปกติแล้วเขาก็จะลวกแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วก็เราก็จะไปปรุงแล้วก็จะไปให้คนในกองชิมว่าลาบหมูยักษ์ของเราเนี่ยอร่อยแค่ไหนนะคะ
เอ้ยไอ้มีเสื้อไปโดนอะไรมา
เอ้ย เอ้า
<laughs> โคลน
ตอนไหนอะ
ไม่รู้
เฮ้ยมันใช่โคนเหรอไม่รู้อะ
ขี้อะไรหรือเปล่า โคลนโคลน
พอเราลวกเสร็จแล้วเราก็มารวม
โอ้โหเยอะอยู่นะ
มากำลังจะทำอาหารภัตตาคารจานยักษ์ไปเสิร์ฟพี่ๆนะคะ
โอ้เยอะมากเลยนะ
เยอะเยอะเยอะดูทุกคน
อืม
เอาไงก็จังหลับหมูเฮี้ยนงานนะไหม เฮี้ยนงานแต่ง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
แล้วทีนี้เราก็จะยกไปเลยบุกไปเลยมา
ไปปรุงใช่ไหม
ไปปรุงแบบเร็วๆเอาวะเอาจานนั้นไม่ได้แล้วค่ะ
โอเค ไปเลย
จาน เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วอ้าวอ่ะชิม
ซิมมัน
ชิมดิ สุกอยู่
โอ้โหโทษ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 
เอาสักบาทสักบ่
Two thousand years later.
อ่ะทุกคนเงียบเสียงนะครับผมแม้แต่นักร้องก็เงียบเสียงนะครับตอนนี้ผมกำลังจะเข้าขั้นการปรุงลาบหมูแล้วนะฮะเงียบเสียงนะครับทุกคน
เงียบก่อนนะคะ ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามาวางอะไรตรงนี้เนี่ย
เงียบฮะเงียบอย่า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 ร้อง
ฮะ
อย่าเล่าอย่าเล่าอย่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขามา
อุ้ยแสบตูด โอ้ย มาได้เวลามึงกับกู
วางอะไร
ไม่อย่าเอา
โอ้ยเอา
ไม่
เออมันความมัน
แต่มันความไม่ได้กินแต่คุณจะทำแบบนี้กับ
นายทีม support เด
ทีม support เด้
้
เอาเอาแค่ปากแบบได้ไหม
ได้ไหม
อย่าใช้เสียง
ไม่ได้
โอเค ร้องก็ร้องไปผมถ่าย YouTube ผมก็ถ่ายไป
เอาโอเคครับคนละ
โอเค
อ่ะ
ส่วนกันอยู่แล้ว
คนละส่วนกัน
ใส่พริกก่อนนะคะ
อ่า
อ่า
อันนี้หิวมาแต่ไหน
บักแตง
โอเคนะเราก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับทุกคน
พูดไม่สุภาพ
คุณ
คุณแตง
คุณแตงอันนี้คืออะไรคะคุณ
ฮะหั่นพริกสดไง
แล้วก็ใส่พริกสดด้วยนะอ่าใครอยากฟังเพลงก็สามารถฟังเพลงด้านหลัง
อืม เออนั่นเราก็เพลงเรานะครับอันนั้นคือตัวประกอบฉากเรา
ชิลนะคะชิล ถ้างั้นเดี๋ยวน้องปรุงใส่นี้ก่อนนะ
อ่าปรุงเลย
อันนี้เราก็จะเป็นพริกป่นนะคะเม็ดละหนึ่งบาทนะคะทุกคนคิดดูว่าปริมาณในกระปุกเนี้ยมันเท่าไหร่เม็ดละหนึ่งบาท
โอ้ปาดเม็ดละหนึ่งบาทนับยังไงฮะนับเป็นเม็ดนะ
นี่ไงเม็ดนี่ไงเราก็จะปรุงไปเลยตามความแซ่บของเราอาจจะพอแล้วเพราะเราแซ่บน้อยนะ
แต่หมูเราก็เยอะอยู่นะ
ต่อไปก็นี่ค่ะข้าวคั่ว
ข้าวคั่วหรือภาษาไทยเขาเรียกว่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
เขาก็เอิญว่าข้าวคั่วนั่นแหละ
เออไม่รู้เหมือนกันอ่าอ่าเสียงเข้าครับเสียงเข้าครับผม
คือมันสีแดงงาม
ไม่ต้องทำเสียงดังก็ได้ฮะเด็ดใบไม้ให้เด็ดเบาๆครับเขาเป็นงานเป็นการครับ เด็ดใบไม้ให้เด็ดเบาๆครับ
ใจใจเย็นนะเราทำอยู่บ้านเขา
คือมันโมโหผมถือมีดด้วยนะผมบอกให้นะ ผมแซงไส้ไหลเลยนะ
แซงไส้ไหล
<laughs> ให้
บอกบอกกับบอกว่าถือแซงไส้ไหลเลยนะอันนี้นะคะเราก็ใส่อายิโนโมโต
อืมนะฮะ
ไส้ไหลแซ่บไหลไส้หน่อยแซ่บหน่อย
อืม
อันนี้เลี้ยงทั้งหมู่บ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ฮะเหมือนมันงานบุญครับใช่ฮะเน้นปริมาณ
โอ้ยต้องอร่อยด้วยนะ
ใช้ไปอีกนี่ถ้าอยากอร่อยอะ
ไม่พอแล้วพอแล้วหัวหัวหัวสิลน เดี๋ยวเราจะได้ไปปลูกผมไหม
อืม ทุกคน
อ่ะ
ตอนนี้ก็อะไรบ้างนั่นน่ะ
เหลือมะนาว
พอไหมเนี่ยพี่กะพี่ว่าพอแล้วมั้งมันจะเผ็ดมากไหม
ยัง ไม่ไม่เผ็ดมากหรอก เอาใส่เลย
นี่ก็หมูประมาณห้าโล
หมูห้าโล
หมูห้าโลครับ
อ่ามะนาวนะคะเพิ่มความเปรี้ยว
ทิ้งไปเลย ไม่ใช่นาเรา
เหมือนลาบหมูงานแต่งเลยอะ
อ่าเปลือกก็ใส่แล้วมันจะไม่ขมหรอ
ไม่นะคะเพิ่มความหอม
แต่ว่าเผ็ดใช่ไหม ซิ่ง
ไม่รู้
ใส่เลยเนาะ
อืม
อ่าใส่ลงไปเลย
โอ้ยบ่เคยโอ้
มันอาจจะใบใหญ่นะเพราะว่าเขียงมันเล็ก
ย หั่นหอมจะเป็นหั่นผู้ให้คือเจ้าของให้
เขียงมันเล็ก
มา
อ้าวนุ้ยไม่หันนะ
หั่นนี้อย่างจังสิเบิ่งดูล่ะ
<laughs>
เบิ่งดูเจ้ากินบ่ดีจังสิ
ไม่ มีดมันไม่เข้าไงโอ้มีดมันไม่เข้าท่านมีดมันไม่คม
เบิ่งเนี่ยโอ้ย เราทำอะไรเราต้องนึกถึงหน้าตาตัวเองด้วย
เขียงมันเล็กไงถ้ามันจืดหรืออะไรก็ค่อยให้เขาปรุงอีกนะครับ ตะกล้องเอา
อ่ะ ให้ตะกล้องชิม
ตะกล้องชิมดู อ่ะ
กล้องตอบตามความจริงเลย
ขาดอะไรครับ อืม ขาดมะนาวครับ ขาดมะนาว
โอเคนะคะทุกคนตอนนี้นะคะลาบหมูนะคะพี่แก๊ปเป็นอันที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ ใช่
เราก็จะมาเทลาบหมูจานยักษ์ของเรา
ใช่
จานยักษ์ไม่ยักษ์ดูปริมาณจานอะ
อ่า
ยกดู นี่อันนี้เทียบกับหน้าก็เท่าๆกันเพราะว่าหน้าบานเหมือนกัน
นี่นะ ใช่อันนี้คือการจัดจานของเราด้วย
โอเค
นะฮะมาเรามาเราเราเทแบบไหนอะ
อ่ะเท อ่ะก็น่าจะตักไปที่ละหน่อยก่อนโอเค
ตักเพียงหน่อยแล้วใช่ไหมอ่าโอเค
อ่ะพี่แก๊ปจับไว้เลยเดี๋ยวน้องจะค่อยๆตัก
อ่า สำหรับโอ้โหลาบหมูยักษ์นะนี่นี่นะฮะ
โอ้
นี่ครับ
ข้าวฟรี เรามีข้าวฟรี
ข้าวเหนียวครับผม
ข้าวเหนียวร้อนๆ
อื
ขาวๆหอมๆเยอะมาก
มคือน่ากินมากๆเลย อ่านะฮะ
เยอะมากๆเลยค่ะ
One eternity later.
ไป วันนี้นะคะเรากำลังจะเอาลาบหมูจานยักษ์ไปเสิร์ฟความอร่อยให้ถึงที่ถึงจุดหมายถึงปลายทาง
นะฮะ โอ้โหนะฮะคือใหญ่มากๆนะทุกคนแล้วครับผมจะป้อนข้าวเหนียวด้วยนะฮะโอ้
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยยังอีกเนาะ
ลาบหมูจานยักษ์
มาดีเลยกระต่ายกำลังหิว
โอ้
ไม่ให้คนกิน
เอาป่ะ
ใช่
คือ
ได้ยังนี่ได้ยังมาสู้กินนี่
ลาบหมู
ลาบ
แต่ผมไม่ให้พวกคุณกินนะ
เอา
ผมเป็นคนป้อน
ไป
บ้าตี
ฮะ
มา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 ไป
คุณจะ
ไปไปไปลุกหนี
คุณจะรู้ได้ไงว่ากูกินข้าวคำหน่อยคำใหญ่นี่
เขาไม่ได้เอามาให้เรากิน เออ
อ๋อตามตามตามรายการไงตามตามผู้ดำเนินรายการ
กูรู้ชะตากรรมแล้วล่ะ
อ่าวันนี้ผมอยากให้แบบให้คะแนนสิบคะแนนนะ
ไอ
ลาบหมู
เดี๋ยวเดี๋ยวทีมงานขอไอ้ยาแก้ท้องเสียหน่อย
โอ้ล้างมือแล้วเนาะ
ล้างล้างมือแล้ว
มือเห็นข่าวมือเห็นข่าวช่วงนี้ไหม ข้าวติดคอ
อ้าว
ข้าวติดคอเยอะมากเลยนะ
คำแรกนะคำแรกนะอ่ะคำแรกนะอ่ะ
ข่าวช่วงนี้
หมูน้อยๆพร้อมยัง
คำเรียก
ไม่ให้ต่อกันว่าพร้อมยัง
พร้อมพร้อมตั้งแต่เดินมาแล้วเนี่ย
พอเลย
กูทำใจว่ากูจะโดนอะไรบ้างตั้งแต่มึงเดินมาแล้วคือพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พอพร้อมแล้วใช่ไหมกินได้ไหมไม่แพ้ลาบหมูใช่ไหม
กินกินได้ไม่แพ้ไม่แพ้ไม่แพ้พูดพูด
เออได้ โอเค เออเออเก็บเก็บหนวดให้ได้ไหมอ่าเก็บหนวดอ่าอ่าอันนี้ถือว่าคำ เอาเข้าไป เอาเข้าไปอืม
อืม
อืมเอาเข้าไป อ่า การที่กินลาบหมูให้อร่อย
อร่อย
อ่า โอ้ย
ยังก่อน
ไม่ไม่ไม่
ว่ารายการนี้ไม่จบไม่จบ
อ่ะ
ประมาณห้าชั่วโมง
โยนลงไปก่อนนะทุกคนเอาเยอะไหม
โอ้ยตายแล้ว
บี
เดี๋ยว
นะ
คือตอนนี้ ทีมงานเสียงเกินน้ำลาย เสียงทีมงานเกินน้ำลาย
เอาเอาอย่าเพิ่ง
ป้อนทีมงานก่อนดีไหม
แอนแอนดิวว่าอะไร
กินมาแล้ว
งานกินบ่อยแล้ว
นะ
เอาได้ไปก่อน
ฮะ
อ้าว ผมให้พี่กินเองก็แล้วกันอ่ะ
ถือว่าเป็นการให้เกียรติ
ถือว่าเบอร์เกอร์ก็แล้วกันเบอร์เกอร์
เบอร์เกอร์
เออ
ขึ้นเขาหอนเลยวะ
อ่า เออ
เออมีลูกลีลาด้วยนะลีลาแบบเออ
เออ
นะฮะ
โอ้ยทำใจได้วะ
เออสาธุสาธุ
อ่ะจะกินตะย้ำไหนจะกินย้ำไหนค่ะ
โอ้ย คือคำใหญ่เลยวะ
อ่ะ เตรียมพักไปแล้วนี่
อืมเอาอีก
อืม
เออ
โอ้มันคำใหญ่บด
เอาบีไงโอ้
ผักครับผักตาม
ขึ้น
อร่อย
ขึ้น
อร่อยจนพูดไม่ได้
เอาละถึงบทกูต้องกระเด็นแล้วสินะเอากระเด็นอ้อ
อร่อยจนพูดไม่ออกอร่อยจนพูดไม่ออกเลยใช่ไหม
เออ
โอ้
เอ
ต้องน้ำตามครับน้ำ
ไม่ไม่น้ำน้ำไม่ต้องน้ำไม่ต้องเปลืองเปลือง
น้ำไม่ต้อง
เอา
เปลืองเปลืองมันมีการกินน้ำในการกินลาบของเรา
เหรอ
ผมไม่ชอบให้ใครกินน้ำ
เออ
ไปมึงเอาไปที่อื่นต่อไป
คำหนึ่งเลยบอกคำหนึ่งคำหนึ่งคำหนึ่ง
โอ้ อ่ะ
เซฟกับว่าเซฟก็ให้คะแนน
เอาให้คะแนนให้คะแนนให้คะแนน ให้คะแนน
อ่า ให้เต็มสิบเลยครับผม
ไม่อวยกัน อ่ะ
อืม
ให้สิบเลยครับ
สิบ
ไม่มีหัก
สิบสิบเพราะว่า
สิบเต็มพัน
เออ
สิบเต็มสิบอร่อยอร่อย
จะปั่นแล้ว
พริกพริกอะไรก็ได้นะ
ไม่เฟกอันนี้คือตามตรงเลยครับอร่อยแล้วก็จัดสรรเมนูได้
อย่าไปอันนี้เป็นเป็นพ็อป
สวยงามมากๆดูนะครับ
อืมไม่ทันแล้ว
มีผัก มีผักอย่างสวยงามแล้วก็จัดเรียงได้
มันพังแล้วนี่
เออ
สวยงามมากๆครับ
อืมสวยมาก
อืม
อ่า
จนไม่อยากกินเลย
อ่ะ
อืม
เพราะว่ามันสวย
มันมันสวยเกินไป
มันสวยเกินไป
อ๋
อ่างั้น
อ่า
อ
ก็ไม่ต้องกินปะ
อันนี้ตอแหลหรือเปล่าพี่
ไม่อันนี้จริงจังที่ทำทำทำดีมากนะครับ
เออ
ยังไงก็ฝากติดตามเพจสบายใจคาเฟ่ด้วยนะครับ
โอ้ยพี่กระเดอ
ว่าแล้ว
เอาพี่กันเลยเหรอ
พี่กระเดอ
คือหน้าตาไม่น่าคบหามากอ่ะโอเคตรงนี้มา
เอาไปอ่ะ
สุดท้ายก็แล้วกัน
ไป
นะ
ไปก่อน
โอเคนะฮะทุกคนตอนนี้ก็เดี๋ยวเราจะไปให้นักร้องกับผู้กำกับนะครับ
บักคนแพ้
กำลังทำการแสดงด้วยนะฮะกำลังทำการแสดงนะฮะชิมว่ามันจะอร่อยสักแค่ไหน
ต้อง ดูแลเจ้าของบ่มีสิทธิ์ครอบครองฮักเธอบ่ได้
นะฮะอ่า อันนี้ก่อนนะครับผม
คือเก่า
ไป อ่ะต่อนะครับพี่ต่อเลยต่อเลยอ่านะฮะได้ไหมผู้กำกับอ่าได้อยู่นะครับ
บักคนแพ้ต้อง
อ่า นี้นะคะเราก็จะเอาลาบหมูนะคะ
อ่า
ห้อง ให้ผู้เดียว
เออต้องเคี้ยวไปอ่าร้องไปร้องไปกีตาร์ต้องต่อนะอ่าปากไม่ปากไม่ร้องก็ได้มือต้องไปอ่าได้ไหมผู้กำกับ
ได้ครับ
อ่าได้ได้ได้อ่า
เราเหลือผู้กำกับเราเหลือผู้กำกับ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ทำแบบนี้นะ
ไม่ไหวไม่ไหว
คือจะแบบ เป็นเบอร์เกอร์เป็นเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์
เกอร์ไหม
คือเราล้างมือแล้วแหละสะอาดปลอดภัย แต่ตอนนี้ร้อนแล้วร้อนมาก <laughs> แต่ตรงนี้นะนี่เบอร์เกอร์นะฮะนี่ ทุ่มกับหิวข้าวแล้วฮะ
หมูกระทะ
นี่นะฮะอ่าอ่ะพุ่มกับครับ
ครับ แม่
เบอร์เกอร์ฮะเบอร์เกอร์เบอร์เกอร์หมูอ่าคือเอา อ่ากินแบบนี้เลย
อ่ะมีผักรอตามผู้กำกับ
อ่า
ป้าพี่น้องครับกินมื้อนี้สิบ่เป็นอันยักษ์คนนี้ครับ
เอาค่อยๆกัดไป นี่คือเบอร์เกอร์ลาบหมูนะฮะ
อืมอ่ะผักตามผักตาม
ปากตามปากตามปากตาม
อืม
เขียนเหรอครับผม อ่าใช่ไหม
ผักตาม
อืม
อืม
ทำงานไปด้วยกินข้าวไปด้วยมันสุดยอดแล้วนะ
อร่อยจนพูดไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
เออ
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
อืม
โอ้โห
โอ้
โอ้
โห
ว่ามึงหิวเหรอไอเดียว นะฮะนี่คือเบอร์เกอร์นะฮะตามด้วยผัก
อืม กัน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 
ฮะ
แค่นแค่น
อืมอืม อืม อืมอืมพอแล้วพอแล้ว
อ่าเบอร์เกอร์นะฮะโอเคเดี๋ยวพี่เล็กพี่เล็กก่อน
อ่ะ กินได้หมดแล้วคะ
อืมแซ่บพี่น้องแซ่บอืม
เอาละเอาละ
อืม รส
แบบอยู่
ไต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 
หืม
หักออกเลย
อหย่างเนี่ย
ลง การทำงานไตก็จะลดลง ก็จะเกิดภาวะไตเสื่อมนะครับ
หืมน้ำปลา
โอเคนะทุกคนโอเคนะฮะก็วันนี้ก็เป็นไงบ้างครับพี่ลาบหมูของผมเป็นยังไงบ้าง
เต็มสิบได้เท่าไหร่
อร่อย
อันนี้ชิมหรือยังเนี่ย
กินแล้ว
กินแล้วใช่ไหมนะฮะก็วันนี้ก็เป็นลาบหมูจานยักษ์นะครับที่พวกเราทำนะครับก็
ก็เหม็นมากเลยมือเนี่ยเหม็น
พี่เดียหน่อย ก็ถือว่าเป็นทำอ่า support
ทำไมด้วยทำไมด้วย
ฮะ
ทำไมด้วยอร่อยไหม
อ่ะอร่อยไหมครับเมื่อกี้
ให้ให้ตอบในน้ำพีหรือว่าน้ำคนทั่วไป
เอาในน้ำคนทั่วไปกันแล้วกัน
อย่าเห็ดอีกจะเกลือเลย
ในน้ำพี
แซ่บเดี๋ยว
ในน้ำเมีย
ฮะ
ในน้ำเมีย
อร่อยครับ
เออในน้ำกิ๊ก
อร่อยจ้า
นะฮะสำหรับนี้ก็เต็มสิบให้เท่าไหร่อ่ะ
เอาดูดูพุ่มกับพุ่มกับเป็นไงพุ่มกับ
อย่างเดียว
ลาบหมานี่แซ่บครับ
โอ้ลาบหมูฮะหมู
ลาบหมูครับแซ่บแห้งครับผม
ก็แซ่บอ่ะ อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้แต่กองถ่ายไม่มีอะไรกินอยู่แล้ว ถ้าไม่มีแกปเปอร์มาวันนี้นะครับเป็นแผนกที่ support ก็ขอบคุณมากสำหรับลาบหมู
นะฮะลาบหมูนะฮะ
ก็อร่อยอร่อยอร่อยจริง
นะฮะก็วันนี้ก็เราก็เสร็จสิ้นภารกิจด้วยนะฮะสำหรับลาบหมูยักษ์นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะฮะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังนะฮะแล้วก็ดูด้วยนะฮะฝากกดไลค์กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับสำหรับพีคกะเด๋อช่องนี้นะมีแต่ความสุขนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับกันใหม่ อี พี หน้านะเราจะมาทำอาหารเกี่ยวกับอะไรก็ฝากไว้ด้วยนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ
บาย